นี่ยังอ่ะ พี่น้องป้องปายมาเมืองสวนเขาเจ้าแล้วค่ะบ่แม่นสวนเฮาเด้อค่ะ อันนี้เป็นเป็นโรงโรงกบบ่ โรงเพาะโรงเพาะกบนะคะ พี่น้อง
นี่
บักฮวงค่ะ บักฮวงฮอลแลนด์ตัวนี้ คนปลูกบักฮวงฮอลแลนด์ค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายเลยค่ะ แต่ว่าเรามือเย็นแล้วเราปลูกหยังมันก็ติดไปเบิดแล้ว
เออเขาปลูกหยังก็ติดเนาะ
แม่น
ทานตะวันก็ยังขึ้น
เอาบ่มันคู่มาเสียบบ่
ฮะ ของครูบ่
แม่น อันนี้มันงามค่ะ เพราะว่ามันขึ้นมา ด้วย
อาหาร
แม่น
อาหารกบ
อาหารกบ อันนี้บักฮวงฮอลแลนด์ค่ะ
ยามมันสิแก่ถิ่มก็เลย มาเด็ดซะ
อืม เอาคือบ่มาทางนี้ทางพี่เนี่ยค่ะ <laughs> หน่วยบักใหญ่เลยค่ะ บักบักฮวงยามนี่มันปลูกยากเพราะว่ามันเป็นยามแล้งละค่ะ นี่เด็กคือบ่เอาค่ะเนี่ย
เอาไปยังสิบ่เอา
เด็ดค่ะเด็ด
ตาแนมบ่เห็น
แม่นบ่ตัวน่ะ อยู่มันก็ออกกำลังกายเท่านี้ค่ะเก็บผักค่ะ หนึ่งวันพันเหตุการณ์ค่ะพี่น้องป้องไป
ผักริมรั้ว
เขาเจ้ามาเฮ็ดหยังน้อฝนซ่อมกบบ่ อ๋อเขาเจ้ามาเมืองไฮ่เมืองนาค่ะเขาเจ้าเฮ็ดนาตรงนี้ ว่าสิเอาไปนึ่งใส่ปลาค่ะไม่เมืองก่อนว่ามันสินึ่งจั่งใดหรือว่าสิเฮ็ดอีหยังสักอย่างนี่แหละสิลวกกินกับแจ่ว
โฟกัสคนเด็ดผัก
อ๋อโฟกัสคนเด็ดผัก
เออ
สุขภาพดีค่ะ สุขภาพดีหมายถึงว่าล่าสุดนี้เพิ่นไปหา
กิน
ไปพบคุณหมอนะคะ เพิ่นขึ้นฮอดคุณหมอมันก็เลยไปตามนัดค่ะ
ตำลึง
ปรากฏว่าก็ ออกมาดีทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพค่ะ พี่น้องลองโฟกัสพุงคนเก็บนำค่ะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็รู้สึกว่าลีบลงแล้ว <laughs> ยุบลงค่ะ ยุบลง คนกินบ่ได้ปลูก คนปลูกบ่ได้กินคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยเด้อ คอมเมนต์เบิ่งช่องให้ด้วยครับ
ประโยชน์มากมายค่ะ ประโยชน์มากมายของผักตำลึงมีอะไรบ้าง
มีอะไร
ทุกอย่างค่ะวิตามิน
บำรุง บำรุงสายตา
บำรุงสายตา ผักใบเขียว ระบบขับถ่าย ลำไส้ที่ดีนะคะ โอ้คนเก็บก็สิบ่มีแห้งนะคะ เตะซ้ายเตะขวาว่าแฟนด่าลูกแม่ น้องอวบๆใหญ่ๆนะยากเลยนะผู้สาว อันนี้ผู้สาวเพิ่นไปใส่ละอีแดงอีแดง เอ้า ยอดบักงามคือบ่เอาเนี่ย เลือกเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกันแล้ว จังให้เพิ่นเก็บอยู่นี่ล่ะค่ะ
เอา
แต่ยังกินแลงเนาะค่ะทุกคน
ตัวสั่น
เริ่มดูแลสุขภาพกันแล้วค่ะ ตอนนี้อากาศก็หนาวๆร้อนๆกันแล้ว ไป